<laughs> เต็มคาราเบล วันนี้แมนยูเอาชนะ เลสเตอร์ซิตี้ไปได้3-0 ก่อนเริ่มเกมผมคิดว่าแบบ แมนยูน่าจะแบบ ยังไงอะแบบมันเหมือนแบบตัวนักเตะมันกรอบไงแล้วแบบว่าจะสู้ได้ป่ะไม่รู้แบบไม่แน่ใจเลย <laughs> ในใจคิดว่าแบบ ถ้ายันเสมอได้ก็แบบ ก็คือพอใจแล้วไปถึงในความพอใจนะแต่ ด้วยตอนนี้แมนยูมันเก่งก็แบบหวังให้ชนะอยู่แล้วจนแบบโอ้โห 3-0 เว้ย ถ้าไม่ได้หลวงพี่เดนี่คือแบบ มันเหมือนเป็น storyline เรียงแต่ละคนเลยรอบแรกเป็นแบบ DKR เซฟ เป็นลูกเซฟที่แบบ เซฟได้ไงวะยิ่งไอ้เส้นที่มัน เซฟตรงเส้นอะ ที่เป็นลูกมงของเฮียนาโชโอ้โห ผมนี่แบบเฮียแบบกำลังจะแบบ ตอนนั้นกำลังจะแบบ เซ็งเลยว่าแบบโอ้เข้าแล้ว <laughs> ที่ไหนได้เซฟเฉยเลยเซฟได้ไงวะ <laughs> แล้วเฟร็ด เดี๋ยวค่อยชม วันนี้มันจะมีใครเล่นโหมันเล่นดีทุกคนเลยนะวันนี้แต่ว่าครึ่งแรก คือแบบโหเละไม่ได้เละเทะนะแต่แบบสเปะสปะมากผิดคนละเรื่องกับครึ่งหลังเลยแบบครึ่งแรกเหมือนแบบเล่นสูสีกับเลสเตอร์ครึ่งหลังนี่คือแบบโอ้โหคุมเกมทั้งครึ่งหลังเลยทั้งครึ่งหลังเลย <laughs> คือแบบงงมากแบบ นี่มันเกมเดียวกันปะเนี่ย <laughs> ครึ่งหลังกับครึ่งแรกคนละเรื่องเลยเลสเตอร์คือแบบ ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้เลย <laughs> หลังจากเดอาเซฟสุดยอดนั้นไปก็คือทำอะไรไม่ได้แล้ว <sighs> Man of the Match ให้ DKR <laughs> เพราะว่าถ้าไม่ได้ DKR นี่คงไม่มีลูก2ลูก3อะเนาะ ส่วนเฟร็ด เฟร็ดจ่ายลูกแบบนี้บ่อยแล้วนะลูกที่เป็น killer pass แล้วแบบเนี่ยจ่ายง่ายๆเห็นช่องว่างปุ๊บจ่ายปั๊บเนี่ยแค่เนี้ย ขอแค่ทำอย่างนี้ทุกนัดอ่ะมันจะเป็นนักเตะที่แบบ ไม่ใช่นักเตะปานกลางเกรด B เกรดอะไรอย่างนี้อีกต่อไปจะเป็นแบบเกรด A จะเป็นเทพเฟร็ดดินโย <laughs> แล้วแรดฟอร์ดคือแบบยิงทุกนัดเลยเสียดายนัดคริสตัลพาเลซยิงไม่ได้ไม่งั้นโอ้โหต่อเนื่องยาวเยียดมาถึงนี่เลยนะ แล้วเวคฮอสทุกคนคงลุ้นกับเวคฮอสมากที่สุดละ ยิงไม่ได้สักทีในพรีเมียร์ลีก <laughs> เสียดายเนาะแบบยิงไม่เข้าสักทีเสียดายมาก ทุกคนก็คงลุ้นให้มันยิงเข้าแหละแต่ก็นั่นแหละยิงไม่ได้ <laughs> บรูโน่นี่ก็ฟิตทุกเกมฟิตเล่นเต็มเกมเต็มเกมทุกนัด ต้องตรวจเยี่ยวแล้วนะไอคนนี้ <laughs> มาร์ติเนสก็วันนี้ไม่ค่อยโดดเด่นอะไรเยอะแยะแต่ก็เห็นถึงความการแบบว่าเห็นถึงการคุมเกมทั้งเกมได้ดีมากแบบนิ่ง มันคือความนิ่งของมาร์ติเนสไงมันเลยดูแบบชิลๆดูไม่ค่อยโดดเด่นมันเหมือนแบบ มันนิ่งอ่ะมาร์ติเนสมันนิ่งอ่ะมันคุมเกมแบบสบายมากเลย <laughs> ดูเนียนตาไปเลยดูเหมือนง่ายไปเลยมันเลยแบบไม่ค่อยโดดเด่น <coughs> ส่วนสบิสเซอร์นี่คือแบบ20 ล้านใช่ไหมเห็นในข่าวมันบอกว่า20 ล้านปอนด์ต้องซื้อนะตัวเนี้ย <laughs> ถ้าไม่ซื้อนี่คือแบบชิบหายไปไหนก็ไปเลย <laughs> แมนยู แต่เทนฮากน่าจะอยากได้แล้วแหละถ้าเล่นแบบเนี้ย ส่วน ซานโช แรชฟอร์ดก็ตามนั้นสุดยอด ต้องมีทุกนัดกับ DKR ซานโชนี่โหหลังจากไปฟิตอะไรนะไปฝึกความฟิตไปอะไรหายไป 3-4 เดือนประมาณนั้น กลับมาคือแบบมันเห็นชัดถึงความแบบความเก่งของซานโชว่าแบบมันพัฒนา คือนักเตะเก่งอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนเรียกความมั่นใจกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามสไตล์แบบ เรียกว่าตามสไตล์เทนฮากก็ได้ เทนฮากแบบสุดยอดมากเลยอะทุกครั้งที่เทนฮากเปลี่ยนตัวสำรองมานะ คือแบบ เกมมันจะแบบเปลี่ยนไปทันทีอะแบบไม่ทางที่ดีขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนไปสักทาง <laughs> เป็นโค้ชที่แบบให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนเป๊ปเลยตอนที่เป๊ปเปลี่ยนตัวแล้วแบบเฮ้ยมันมีผลเฉยเลย <laughs> มีผลแบบโดยทันทีเข้าใจป่ะแบบว่าตัวสำรองลงมาไม่กี่นาที เห็นผลชัดเจนเลยอะแบบชัดเจนแบบว่ายังไงเห็นผลชัดเจนเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นอย่างนี้ นะ ส่วนแม็กควายก็คง bye bye <laughs> เป็นว่านัดนี้แมนยูชนะ 3-0 นั่นแหละทุกคนตามนั้น แล้วก็ค่อยคุยกันใหม่ นัดหน้า นัดบาร์ซ่าก็ไม่แน่ใจนะแต่น่าจะ หลังจากนัดนี้ได้อยู่มั้งนัดชิงนิวคาสเซิล เจอกันนัดนั้น บ๊ายบายถล่มไป 3-0 เว้ย